โน่น เรือจะออกจากท่าแล้วนะ ข้าจะไปบ้านแพนหน่อย ตาเสร็จหรือยังล่ะ
อ้าว เสร็จแล้วไปกันเถอะ อ้าว ไอ้เหิม เอ็งจะไปไหนวะ
ไปปทุมจ้าตา วิถีชีวิตชาวบ้านริมคลอง เป็นวิถีที่มีความสุข เส้นทางสัญจรมีผู้คนมากมาย ผ่านไปผ่านมาค้าขายแลกเปลี่ยน ทำให้ชุมชนริมน้ำในยุคนั้นเจริญรุ่งเรืองมาก
เฮ้ย ไอ้เหิม เอ็งจะเศร้าไปทำไมวะ แม่ค้าก็คือแม่ค้านั่นแหละวะ
มันเป็นความรู้สึกโดดเดี่ยวว่ะ เอ็งไม่มาเป็นข้าบ้างเหรอไอ้แก้วเอ้ย
พี่พบเนื้อนวลเพราะนั่งเรือด่วนสายบ้านแพน เราต่างรักกันเหมือนแฟน เมื่อเรือด่วนแล่นถึงเมืองปทุม เรือด่วนวิ่งไกลเหมือนหัวใจพี่ ตกหลุมพี่หลงรักแม่เนื้อนุ่ม แม่ค้าสาวชาวบ้านแพน ไม่เห็นเนื้อนวลพี่นั่งคร่ำครวญใจวกเวียน คอยดักน้องที่ท่าเตียน ทุกเที่ยวเรือเปลี่ยนไม่เห็นหน้าแฟน เรือด่วนกลับไปเหมือนหัวใจพี่ ปวดแสนไม่พบหน้าแม่เนื้อแน่น แม่ค้าบ้านแพนสาวในตาคม เฝ้ามอง มองหาแม่ค้าหน้านวล ทุกเที่ยวเรือด่วน ไม่เห็นนวลน้องพี่มองตรง เคยเห็นแม่ค้าตาคม มาซื้อลำไยห่อส้ม อีกทั้งขนมไปขายเสมอ แม่ค้าหน้านวลเคยนั่งเรือด่วนสายบ้านแพน ยายหลบหน้าตาหนีแฟน เห็นเรือด่วนแล่นคิดถึงแต่เธอ เคยฝากจดหมายนาย ท้ายเรือให้ เสมอพี่หลงคอยคอยน้องเธอ เฝ้าหลงคอยเธอท่าเตียน ทุกวัน
ไอ้แก้วแฟนข้าไม่เป็นอย่างที่เองคิดหรอกเขาสัญญาว่าจะรักข้าคนเดียวเว้ย วิถีบนเรือด่วนเรือเมล์เมื่อครั้งอดีตซึมซับเอาเรื่องราวหนุ่มสาวชาวคลองให้เล่าขานสู่ลูกหลานภาคภูมิใจในถิ่นฐานตนเอง
ไอ้ที่มันยังไม่หมดให้ ไม่หมดแล้วก็จะบอกแม่ก็เก็บใหม่
อ้ายพี่เสือ
พี่เสือเมื่อกี้พี่เสือกรีดกัดเวอร์
เหรอ
เฮ้ยเขาน่ารักจังเลย รักแก
โอ้ยยุงกัดอ่ะ
ท่ามกลางความสงบสุขบางครั้งวิถีชีวิตได้กำหนดให้บางชีวิตต้องต่อสู้เพื่อตนเองและบริวาร นี่คือการปล้น คนของข้าเอากระสอบวางไว้บนเรือแล้วให้ทุกคนเอาของมีค่าเงินทองใส่ลงไป อย่าคิดต่อสู้และขัดขวาง พวกข้ามิคิดทำร้ายใครเข้าใจไหม
แต่หนูว่าตอนตำรวจมา เข้าใจที่เขาจะทาตัวขาวทำไม คือพี่แกผ่านแบบให้เวอร์มากอ่ะเป็นที่แบบใจตลอดมันก็ส่องอยู่แล้วไง
เอาพวกเองอะแบ่งของที่ได้มาเป็น3ส่วนนะ นี่เองเอาไป ส่วนนี้ของข้า และนี่เองเอาไปให้หลวงพ่อสร้างวิหารนะ เองอย่าให้หลวงพ่อรู้นะว่าได้เงินจากข้า อย่าลืมให้ยายเฟืองแกด้วยนะแกไม่มีข้าวสารกรอกหม้อแล้ว เอาพวกเราแยกย้ายกันไปได้แล้ว
เรียวพี่ตำรวจมาหนีแล้ว
ไปมองบนสะพาน จะทำลับๆล่อๆอยู่รอบแรกว่าจะเป็นตำรวจแล้วเดี๋ยวจะเรียกช้อยช้อยจะออกมาจากประตูทางนั้นมันจะเป็นกลางสะพานจะจอดกลางถนนก่อนแน่นอน ดักรอได้เลย ยิ่งแถวๆสะพานอ่ะ ในช่วงระยะเสด็จนั้นไล่เสด็จมาหน้าประตูเลยช้อยจะออกมาแล้วค่อย แม่หลักออกแล้วอ่ะ กูลืมสคริปต์ทั้งหมดแล้ว ลืมสคริปต์ทั้งหมดแล้ว ไม่ได้เจไม่ได้ถ่ายรอไปก็ มาแล้ว
ช้อย ช้อย ข้ากลับมาแล้ว
พี่เสือ ปลอดภัยนะพี่
ข้าเบื่อที่จะทำร้ายผู้อื่น
เลย
ข้าเบื่อการตามล่าของทางการ ข้าอยากอยู่กับเอง มีชีวิตอยู่อย่างสงบสุข เรามีเงินทองพอจะตั้งตัวได้แล้ว ข้าก็อยากบวช อุทิศให้กับเวรกรรมที่ข้าก่อไว้นะช้อย
ดีจ้ะพี่ น้องขออนุโมทนาด้วย
ขอ ลานิ่มน้องไปครองจีวรพี่ต้องจากจรขวัญใจ บ้านนา ไม่ใช่ไกลตา ตอนศึกมาแล้วเจอกันใหม่ บอกคนดีว่าจะมีงานใหญ่ จะต้องครองใจ ไว้รอ แต่งงาน
ถ่ายง่ายได้ถ่าย
น้ำตาหลั่งไหลดวงใจอาวรณ์พี่บวชแน่นอนน้องรอ
เดี๋ยวความ มี ความ อยู่กับพี่เขาหมดเลย
ไม่นา
มีได้ปะ
น ทิวไผ่ต้นตา
มีกลับไปแค่คนเดียว ใช้เลยใช้เลยพี่อาจจะ
ลเคยเบิกบานเลี้ยงควายเคียงคู่
จบ ออกเช้าเลย เช้าเลย
บ้านชายหลวงว่าคงคอยอยู่
ใช่ ไม่น่าเกินเที่ยงนะ
อย่าเปิดประตู หัวใจให้ใคร
รับที่ไหนอะถ้าจะมารับอ่ะ
จอ ง วิมานที่วังคงพังทลาย
ก็เดี๋ยวดูถ้าพ่อว่าง ให้พ่อมารับถ้าไม่ว่างเดี๋ยวก็นั่ง
ถ้าเจ้ากลับกลายคิดมีคู่ครอง
รถเมล์เข้าไป
ใครก็หวังปอง มาจับจองน้องนางแฟ
ทันปะ แม่โทรมาไม่ได้ถ่าย
คุยหาเรามาที่โบสถ์ไหวพดแม่กลองยาวก็ร้องสาวรำที่พวกเรารำได้รำได้ สำรวยมาช่วยเทียน สำเวียนมาถือดอกไม้พอมาถือตาลปัดแม่จำรัดก็มาอุ้มผ้าไตร คิดมากก็ให้น้ำที่คอ กองหล่อเดินน้ำตาไหล เห็นดำแม่รำในหน้ากางเกงคุณขาดก็ถึงอกถึงใจ คุยหาเรามาที่โบสถ์ไหวพดแม่กลองยาวก็ร้องสาวรำที่พวกเรารำได้รำได้เอาเชิญ ไม่ต้องเล่น แต่หน้ามาจากบ้านเราถึงเมาก็ยังแจ่มใส ปวดแล้วอยู่คุยกันก่อนแม่สาวบ้านดอนอย่าด่วนจากไป คืนนี้มีหนังลิเก ถ้าเฮ
วันแห่งความปลื้มปิติ
เจอกันนะ
วันแห่งการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ความสุข ความสงบกลับสู่ครอบครัว วิถีชีวิตแห่งความเรียบง่าย แห่งบ้านริมน้ำที่มีคุณค่า นามว่าลาดชะโด
ไปแบบนั้นประมาณเดี๋ยวเรือยิงออกมาจากกลางน้ำลำที่ยิง จะออกมา ยิงแต่ไกลเลยดูแต่ไกลเลย ถ่ายซูมได้แบบที่บอกไปนะ แต่ไม่แน่ใจเพราะกล้อง ซูมให้หน่อยดิ
เนื่องในวันเข้าพรรษา ชาวลาดชะโดต่างศรัทธาในพระพุทธศาสนา ร่วมแรงร่วมใจกับเทศบาลลาดชะโด โดยนายเกรียงศักดิ์พิมพันดี นายกเทศมนตรีตำบลลาดชะโด จัดขบวนแห่เทียนพรรษาทางน้ำเป็นพุทธบูชา เป็นประเพณีล้ำค่าของชาวลาดชะโด
น่าจะเมมพี่ไม่ใช่เมมเราเพราะนี่มันพันกว่าภาพ 1,900 หนึ่งได้อีก100นี่พันกว่าภาพแบบ1,900ธรรมดาว่าก็ว่าชัตเตอร์ยากปิดไมค์
<laughs> งามเอ่ยงามวิจิตร ทั่วสารทิศงามสะพรั่ง หมู่เรือน้อยใหญ่รวมพลัง บานสะพรั่งทั่วนาคาน่าชื่นชม งามเอ่ยงามวิถีชน งามผู้คนงามเสน่หา งามเอ่ยงามล้ำเลิศงามศรัทธา สมคำว่าวิถีงาม งามลาดชะโด
ค่ะการแสดงของเรานะคะจบไปอย่างสวยงามค่ะต้องขอขอบคุณนะคะท่านสสองค์อาจวชิรพงศ์ค่ะสสเขต5จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะท่านนายอำเภอของเราค่ะท่านสุจินต์ วาจากิจค่ะที่ท่านนะคะ ดูแลนะคะหรือว่าให้ความเอื้อเฟื้อแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านนายกของเรานะคะท่านนายกเกียรติศักดิ์พิมพ์พันนีขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ และก็รวมถึงนะคะที่ประชาชนพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มาอยู่รวมกันณที่นี้และขอเสียงปรบมือดังๆกับนักแสดงของเราค่ะ เป็นฉากที่สวยงามนะคะอลังการงานสร้างจริงๆค่ะนะคะการแสดงแสงสีเสียงของเรานะคะก็ขอยุติเพียงเท่านี้เราคงเจอกันใหม่ในปีหน้าสวัสดีค่ะ
และนี้นะคะก็เป็นภาพสุดท้ายความประทับใจนะคะของ งานแห่เทียนพรรษาทางน้ำลาดชะโดนะคะการแสดงชุด วิถีชีวิตชาวลาดชะโดนะคะ
ค่ะรู้สึกว่าหลาย ๆ ท่านนะคะ ยังติดอกติดใจกับการแสดงของเราแล้วก็ยังชักภาพกันอยู่นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะนี่เพื่อชาวบ้านชาวราชโดนะคะกองยาวของเราค่ะ รำวงนะคะแห่นาคบวชนาคของเรานะคะ แล้วก็นะคะ ชาวราชโดที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าค่ะ ที่ให้ความเอื้อเฟื้อเป็นอย่างดีให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันเป็นอย่างดีนะคะ ซุกซ้อมกันมาหลายวันเลยทีเดียว ไม่รู้สึกว่าจะมีเราจะสนุกกันมากกว่าเพื่อนเลยนะคะ และขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ท่านใดที่ยังถ่ายภาพอยู่เราจะรำกันไปยันตี 5เลยค่ะคงไม่ถึงนะคะ แล้วก็ขอบคุณค่ะมังกรค่ะขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ และนักแสดงทุกท่านจากมหาวิทยาลัยหลาย ๆ แห่งด้วยกันค่ะ โดยเฉพาะสุพรรณบุรีนะคะ เราเห็นนะคะท่านรองนายกของเราค่ะเย็นนี้ก็ยังอยู่กับเราเลยค่ะปรบไม้ปรบมือหน่อยค่ะ ท่านรองนายกสิริวัฒน์พิพัฒน์ดีค่ะขายก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่เช้ายันมืดค่ะ ทีมงานช่องของเราก็ยังมาอยู่
เรียนราช